เลี้ยงเป็ดบาบารี่ 2 เดือนได้ขาย เลี้ยงง่าย โตเร็ว และราคาสูง ที่สำคัญเป็นที่ต้องการของตลาดเลยค่ะ เป็ดบาบารี่เป็นเป็ดที่มีโครงสร้างตัวใหญ่ อวบอ้วน เนื้อเยอะ เนื้อนุ่ม หอม อร่อย เนื้อสะอาด และไม่มีกลิ่นสาบค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขวัญใจบ้านนาจะพาคุณผู้ชมไปรู้ถึงวิธีการเลี้ยงเป็ดบาบารี่แบบลดต้นทุน เพื่อให้ได้กำไรในการเลี้ยงมากขึ้นค่ะ และมาดูว่าในการเลี้ยงแต่ละครั้งนั้น คุณผู้ชมจะได้กำไรครั้งละประมาณกี่บาทนะคะ วิธีการเลี้ยงนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการทำโรงเรือนค่ะ โรงเรือนจะต้องกันลมกันแดดกันฝนได้ ระบายถ่ายเทอากาศได้ดี และต้องสะอาดด้วยค่ะ ก่อนนำเป็ดเข้ามาเลี้ยงให้ทำความสะอาด และฉีดยาฆ่าเชื้อ หรือว่าโรยปูนขาวทิ้งไว้ 7 วันค่ะ ที่เห็นนี้ก็คืออาหารลดต้นทุนนะคะ เพราะเป็ดบาบารี่นั้นก็กินอาหารทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้ง หญ้า แหนแดง แล้วก็เศษอาหารที่เหลือนะคะ แล้วพื้นของคอกถ้าหากว่าเป็นพื้นดินนะคะ ควรจะนำแกลบดิบมาปูให้ทั่วบริเวณคอกเลยค่ะ เพราะว่าแกลบดิบนี้จะทำให้พื้นนิ่มและไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าบริเวณเลี้ยงเรากว้าง ควรที่จะมีน้ำไว้ให้เป็ดเล่นทั้งวัน เพราะการที่เป็ดได้เล่นน้ำนั่นก็คือ เขาจะมีสุขภาพดีและอารมณ์ดี จะทำให้การเจริญเติบโตดีขึ้นค่ะ ถ้าเราคิดที่จะเลี้ยงเป็ดบาบารี่นะคะ เลี้ยงทั้งทีก็เลี้ยงให้เป็น 100 ตัวเลยค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาในการเลี้ยง และ 100 ตัวนี้ โรงเรือนก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ การให้อาหารเป็ดอย่างน้อยให้สองเวลาเช้าเย็นนะคะ จะให้ตอนเที่ยงด้วยก็ได้ หรือว่าจะให้ตลอดทั้งวันได้ยิ่งดี และต้องมีน้ำที่สะอาดใส่ภาชนะเอาไว้ ให้เป็ดได้กินตลอดทั้งวันค่ะ ถ้าหากว่ามีวิตามินก็ให้ใส่เข้าไปในน้ำที่จะให้เป็ดกิน หรือว่าผสมไปในอาหารสัก 20 วันครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ วิธีการให้อาหารเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่เป็ดบาบารี่ฟักไข่เลยนะคะ เมื่อเป็ดบาบารี่อายุได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ แม่เป็ดบาบารี่นี้ก็จะออกไข่ครั้งหนึ่งประมาณ 20 ฟอง และในปีหนึ่งจะออกประมาณ 4-5 ครั้งค่ะ ปีหนึ่งก็ประมาณ 80-100 ฟองค่ะ ถ้าหากว่าเราจะให้เป็ดบาบารี่นี้ออกไข่นะคะ ก็ให้ออกไข่ได้นานสุดก็แค่ 2 ปีนะคะ ถ้าหากว่าเอาไว้ 3 ปี 4 ปี เป็ดบาบารี่ก็จะเริ่มออกไข่น้อยลง จะทำให้เราเสียต้นทุนในการเลี้ยงค่ะ
Oh my God.
ถ้าหากว่าเราเลี้ยงเป็ดบาบารี่ 100 ตัวก็ให้เลี้ยงตัวเมีย 65 ตัว ตัวผู้ 35 ตัว เพื่อให้เป็ดนั้นได้ผสมพันธุ์กันค่ะ การฟักไข่มี 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือเราให้แม่เป็ดฟักเอง และวิธีที่ 2 เราเก็บไข่ไปฟักในตู้อบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ให้ไก่ฟักเอง หรือว่าการไปไว้ในตู้อบนะคะ ก็ประมาณ 35 วันก็จะออกมาเป็นลูกเป็ดแล้วค่ะ เมื่อออกมาเป็นลูกแล้วเราก็จะนำลูกเป็ดมาแยกอนุบาลต่างหากนะคะ อย่างที่เห็นนี้ก็แยกในสุ่มค่ะ ช่วงที่เป็ดออกมาเป็นตัวแล้วจนถึง 25 วันนะคะ เราก็จะให้กินหัวอาหารไก่เล็กที่มีโปรตีน 21% ถ้าหากว่าเราจะขายเป็ดที่เป็นตัวเล็กนี่นะคะ เมื่อเราเลี้ยงอาหารได้ประมาณ 10 วันก็ขายได้แล้วค่ะ ขายในราคาตัวละประมาณ 30 บาท หรือจะขายเป็นไข่เชื้อก็ได้ค่ะ แต่เราก็ต้องดูก่อนว่าไข่เป็ดของเรานั้นมีเชื้อที่จะฟักเป็นตัวได้ไหม เราจะขายในราคาฟองละ 20 บาทค่ะ เป็ดตั้งแต่แรกเกิดถึง 25 วัน เราจะเลี้ยงด้วยหัวอาหารไก่เล็กที่มีโปรตีน 21% อายุประมาณ 25 วัน เราก็จะมาเลี้ยงแบบอาหารลดต้นทุนค่ะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบวิธีการเลี้ยงแบบหัวอาหารอย่างเดียว แล้วก็เลี้ยงแบบลดต้นทุนกันนะคะ เป็ดที่เลี้ยงอยู่นี้ 100 ตัวนะคะ เป็นโรงเรือนต่อกันนะคะ เล้าละ 50 ตัวค่ะ เป็ดตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 60 วัน เลี้ยงด้วยหัวอาหารอย่างเดียว ใช้หัวอาหารประมาณ 20 กระสอบ กระสอบละ 30 กิโลกรัม เฉลี่ยกิโลกรัมละ 25 บาท กระสอบหนึ่งก็ 750 10 กระสอบต้นทุนค่าหัวอาหารก็ 15,000 บาทค่ะ เมื่อเป็ดได้อายุ 60 วัน หรือว่าบางคนอาจจะเลี้ยงไปถึง 75 วันนะคะ ก็จะจับเป็ดขายได้นะคะ เฉลี่ยเป็ดตัวหนึ่งก็อยู่ที่ 2 กิโลครึ่งถึง 4 กิโลครึ่งนะคะ แต่เราก็มาคิดเฉลี่ยเอาที่ 2 กิโล 8 ขีดนะคะ ราคาเป็ดบาบารี่ที่เราขายยกตัวนะคะ ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 80 ถึง 120 บาท แต่เราก็มาเฉลี่ยเอากิโลกรัมละ 90 บาท เดี๋ยวเรามาคิดรายได้แบบเลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวนะคะ เป็ด 100 ตัวคูณด้วยน้ำหนักก็คือ 2 กิโล 8 ขีด คูณด้วยราคาก็คือกิโลละ 90 บาท ก็จะขายได้เป็นเงิน 25,200 บาทค่ะ ลบด้วยต้นทุนเลี้ยงแบบหัวอาหารอย่างเดียวนะคะ ก็ 15,000 บาท อาจจะมีค่าวัคซีนอะไรด้วย คิดไป 400 บาท เป็น 15,400 บาท ถ้าเลี้ยง 100 ตัวเราจะมีรายได้ 9,800 บาท เลี้ยง 200 ตัวมีรายได้ 19,600 บาท เลี้ยง 300 ตัวมีรายได้ 29,400 บาทค่ะ วิธีที่ 2 ก็คือการเลี้ยงแบบอาหารลดต้นทุนนะคะ เราจะใช้หัวอาหาร 1 ส่วน แล้วก็อาหารลดต้นทุน 1 ส่วนนะคะ อาหารลดต้นทุนก็จะได้แก่พวกหญ้าหวาน ผักบุ้ง ต้นกล้วย รำข้าว ข้าวเปลือกแบบนี้นะคะ หรือว่าเศษอาหารที่เหลือจากการกินค่ะ การเลี้ยงแบบลดต้นทุนก็จะช้ากว่าการเลี้ยงด้วยหัวอาหารอย่างเดียวนะคะ อาจจะเลี้ยง 60 วันก็จะต้องเพิ่มไปเป็น 75 วันแบบนี้ค่ะ การเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะคะ เราก็จะใช้หัวอาหาร 1 ส่วน อาหารลดต้นทุน 1 ส่วน อาหารลดต้นทุนก็คือพวกรำอ่อน ปลายข้าว ผักบุ้ง หรือว่าเศษอาหารที่เหลือจากการกินนะคะ ให้ใช้ในปริมาณ 1 ต่อ 1 ส่วน แต่อย่าให้อาหารลดต้นทุนเยอะเกินไปนะคะ เพราะเป็ดเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ค่ะ ค่าอาหารจากการเลี้ยงแบบลดต้นทุนสำหรับเป็ด 100 ตัวนะคะ ปกติถ้าเลี้ยงอาหารอย่างเดียว เราจะใช้หัวอาหาร 20 กระสอบ แต่ถ้าหากว่าเราเลี้ยงแบบลดต้นทุน ก็จะใช้หัวอาหารหมดประมาณ 10 กระสอบ ก็เป็น 7,500 บาท ค่ารำอ่อนนี้จะใช้ประมาณ 5 กระสอบ กระสอบละ 5 ปิ๊บ ปิ๊บละ 20 บาท ก็จะตกกระสอบละ 100 ใช้ 5 กระสอบก็เป็น 500 บาท ข้าวเปลือกหมดประมาณ 2 กระสอบ กระสอบละ 40 กิโล ตกกระสอบละ 500 บาท ก็เป็นเงิน 1,000 บาทค่ะ ค่าอาหารลดต้นทุนอื่นก็เช่นพวกแหนแดง ผักบุ้ง หญ้า ต้นกล้วย หรือว่าอาหารที่เหลือจากการกินนะคะ ก็คิดไปประมาณ 600 บาท ค่าวัคซีนอื่นๆ ก็ประมาณ 400 บาท รวมค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงแบบลดต้นทุน รวมค่าอาหารแบบลดต้นทุน 10,000 บาทค่ะ โอ้โห ห่างกันกับต้นทุนที่เราเลี้ยงแบบหัวอาหารอย่างเดียวนะคะ ถึงประมาณ 5,400 บาทเลยค่ะ เพราะตอนที่เราคิดเลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ 15,400 บาท แต่พอเรามาเลี้ยงแบบอาหารลดต้นทุน โดยใช้หัวอาหาร 1 ส่วน แล้วอาหารลดต้นทุน 1 ส่วนนะคะ เราเสียค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารให้กับเป็ดเพียง 10,000 บาทค่ะ เมื่อเป็ด 100 ตัวครบ 6 เดือนที่เราจะขายได้นะคะ เราก็เอา 100 ตัวคูณด้วย 2.8 กิโลกรัม คูณด้วยราคา 90 บาทนะคะ ก็จะขายได้อยู่ที่ 25,200 บาท ลบด้วยค่าซื้ออาหารแบบลดต้นทุน 10,000 บาท เราก็จะเหลือกำไรสำหรับการเลี้ยงเป็ด 100 ตัวด้วยอาหารลดต้นทุนนะคะ ถ้าเลี้ยง 100 ตัว 2 เดือนนะคะ เราก็จะมีรายได้ที่ 15,200 บาท ถ้าเลี้ยง 200 ตัว เราก็จะมีรายได้อยู่ที่ 30,400 บาท ถ้าเลี้ยง 300 ตัว เราจะได้รายได้อยู่ที่ 45,600 บาทค่ะ เพียงแค่ 2 เดือนนะคะ แต่ถ้าผู้ชมที่ซื้อลูกเป็ดมาเลี้ยงนะคะ ถ้า 100 ตัวก็ให้หัก 3,000 บาท เพราะว่าลูกเป็ดตัวหนึ่งราคา 30 บาท ถ้า 200 ตัวก็หัก 6,000 บาท ถ้า 300 ตัวก็หัก 9,000 บาทนะคะ แต่คอกนี้ที่เลี้ยงก็คือไม่ต้องหักค่าลูกเป็ดนะคะ เพราะเป็นลูกเป็ดในเล้านี้เองค่ะ แต่ถ้าผู้ชมซื้อลูกเป็ดมานะคะ เราเลี้ยงไปได้ 2 เดือน เป็ดก็จะออกไข่นะคะ แล้วเป็ดนั้นออกไข่ทีหนึ่งนั้น 20 ฟองเลยนะคะ ปีหนึ่งออก 4-5 ครั้ง เฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 70 ถึง 100 ฟองนะคะ เราก็พอครบ 2 เดือน เราก็ปล่อยให้เป็ดฟักไข่เลยค่ะ ครั้งหนึ่งที่ไข่ออกมา 20 ฟอง ก็จะฟักออกมาเป็นตัวได้ก็ประมาณ 17 ฟองนะคะ ปีหนึ่งเราก็จะได้ลูกเป็ดปริมาณมากเลยนะคะ ถึงแม้จะซื้อลูกเป็ดมา แต่พอครบ 2 เดือนแล้วเราให้เป็ดฟักเองนะคะ หรือว่าเอามาใส่ตู้อบฟัก ผู้ชมก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อลูกเป็ดเลยค่ะ แล้วผู้ที่เลี้ยงเป็ดบาบารี่บางคนนะคะ เขาไม่ได้เลี้ยงเป็ดเพื่อขายเนื้อเป็ดนะคะ แต่เขาเลี้ยงเพื่อที่จะฟักลูกเป็ดขายค่ะ คือฟักไข่ง่าย การเลี้ยงง่าย พอเขาฟักให้ฟักไข่ได้ประมาณ 2 ปี ก็จะขายแม่เป็ดยกตัวยกเล้าในราคาตัวละ 200 บาทเลยนะคะ เป็ดบาบารี่นี้นะคะ ขายได้ทั้งเป็นเป็ดเนื้อ ทั้งไข่เชื้อ แล้วก็ลูกเป็ดเลยค่ะ จากการสอบถามผู้ที่เลี้ยงเป็ดบาบารี่นะคะ ส่วนใหญ่ใครที่ได้เลี้ยงแล้วก็จะเลี้ยงตลอดไป ด้วยความที่เป็ดบาบารี่เลี้ยงง่ายโตเร็ว จบคลิปแล้วค่ะ กรุณากดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ